น้ำชาชีรณัฐยันยังไม่พร้อมมีลูกคนที่สองเล็งส่งลูกไปเรียนเมืองนอก เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งในตอนนี้สำหรับน้ำชาชีรณัฐยูสานนท์ซึ่งลูกชายน้องน้ำทะเลก็กำลังน่ารักน่าชัง ตอนนี้ได้โกนผมไฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยน้ำชาชีรณัฐก็ได้เปิดใจว่า ตั้งแต่ลูกชายเกิดมาคนทางบ้านพากันหลงกันเป็นแถว และตอนนี้เล็งส่งลูกไปเรียนต่อเมืองนอกตั้งแต่เด็กไปเลย โดยน้ำชาเปิดใจหลังได้ใช้ชีวิตความเป็นคุณแม่ เรียกว่าแฮปปี้สุดๆ คืออะไรก็ลูกเลยตอนนี้ พัฒนาการน้องเป็นอย่างไรบ้าง เรียกว่าหลงเลยค่ะ ยิ้มมาทีหนึ่งก็คือแบบว่าหลงมาก คือเราสามารถจ้องหน้าได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลย คือแค่อยู่ด้วยกันรู้สึกว่าฟินมากๆแล้ว ส่วนด้านคุณพ่อก็หลงมากเหมือนกัน ทุกคนคือหลงกันทั้งบ้าน ทุกอย่างจะมาที่ลูกหมดเลย ซึ่งตอนนี้กำลังวางแผนส่งลูกไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็กไปเลย คือด้วยสถานการณ์อะไรหลายอย่าง เพราะว่าเด็กที่เกิดมาในยุคนี้จะต้องแข็งแกร่งมาก ชีวิตไม่ได้เหมือนกับพวกเราตอนเด็ก คือเขาเกิดมาในช่วงของมลภาวะโรคภัย สังคมโซเชียลมีเดียต่างๆ คือมันยังต้องเลือกดีๆ ถามว่าอยากมีคนที่สองไหม ก็อยากแหละ คือถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บ และได้เลยก็ดี แต่มันก็ไม่ใช่ เพราะคนหนึ่งมันกินเวลาชีวิตเราไปเกือบ 2 ปีเลยทีเดียว ส่วนตอนนี้ขอโฟกัสไปที่น้องคนแรกก่อน ทุกอย่างอยู่ที่ลูกทั้งหมด